แซ่บน้ำบายแล้วจ้า อืมคือเป็นแต่แซ่บค่ะล่ะพี่น้อง ไม่มีข้าวนะวันเนี้ย ไม่มีทั้งสองข้าวเลย เพราะอยากกินอันนี้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พาพี่น้องมากิน ส้มตำกับแกงเห็ดตำแม่ส้มตำตำขนมจีน อืมแกงเผ็ดขึ้นเลย คือดำแต่ละอายไหมฮะ อืมค่ะแบบแห้งมันเริ่ม ให้บะแซ่บไอ้แซ่บแซ่บตำขนมจีนเค็มจังหน่อย เอาใส่ผักแพรวนะมันจะมีความเผ็ดปลาแรมปลาแรมเค็มกะปิ ใส่กะปิด้วยอืมแซ่บแบบคักแน่เลย พี่น้องเพิ่นบอกอยู่ได้ว่าอยากเห็นน้องอายกินผักไทยบ้างเลยผักไทยในที่นี้ก็คือแบบ พวกผักบุ้งพวกหอม ใบบัวบกไปเลยแบบนี้เนาะหนึ่งเลยคืออยู่นี่นะมีแต่ไม่ได้ตลอด หาซื้อยากสองมันแพงจ้ะ ต่างประเทศได้กินตามใจเจ้าของเด้อพี่น้องมันสิบ่บ่มีเงิน <laughs> ได้กินอย่างแท่งก็ได้อืม อืม อย่างก็แซ่บมากเลยพี่น้อง ถามว่าอยากผักไทยปะ ก็อยากนะ มันก็ไม่ได้สำคัญมาก แต่ว่าถ้าเครื่องปรุงไทยเนี่ยสำคัญเลยค่ะก็ได้ อืม เห็ดผึ้งนี่มันแซ่บไปดิ แต่ก่อนเนี่ย สองสามปีที่แล้วแกงเห็ดในอันนี้บ่ซ้ำใดได้กินอยู่แต่บ่มัก แต่พอมากินแบบเจ้าของเริ่มแบบเฮ็ดกินแซ่บขึ้นอะนะ แต่ก่อนไอ้ไอ้ใส่ผงชูรสน้อย ก็เลยเฮ็ดกินบ่แซ่บบัดนี้ใส่ผงชูรสหลายขึ้นเอาเฮ็ดกินแซ่บคือกันนี่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งว่าตัวเองเฮ็ดกินบ่แซ่บ ลองใส่ผงชูรสดูก่อน มาพี่น้องมา ไฟยัง แป๊บๆไปครับ อันนี้ก็เผ็ด สรุปพริกเผ็ดกว่า เอ่อ มาเผ็ด เห็ดผึ้งหวานว่าแซ่บแล้วไปเจอเห็ดผึ้งดำหวานนะของฝรั่งเศสนะโอ้ยไปบ่เป็น หลงทางเลย ทั้งนึบ ทั้งกรุบกรอบได้หมดเลย อืม ผักอีตู่ มื้อนี้ฝนบ่ตกมื้อนี้ ฝนตกห้าวัน รอดูเห็ดเลย ถ้าทันเขาดอกวะ คนหาหลายหลายเลย ยอม เป็นคนที่ตำเบามือบ่เป็น เข้มโลด ส้ม ใส่สามเปียกนี่ใส่แบบบ่บีบเลยพี่น้อง ถ้าบีบนี่ส้มไอ้กินบ่เป็น กินกับข้าวส้มบ่เป็น แต่กินส้มเก่งเก่ง อืม อืม เพื่อพี่น้องเรา ห่อแล้วก็เผ็ดขึ้นเอา เพื่อสิละลายก็กินหมดแล้วละหอยก็ได้ จำได้ละเอาไว้ก้อย มะเขือเทศแซ่บหวาน แต่ก่อนกินมะเขือเทศไม่ได้ว่ามันคาว เดี๋ยวนี้พอแซ่บ เปลี่ยนเมดอีหยังก็ได้ ไม่ต้องจำคำว่าของอายเมื่อวานแล้วจ้ะ มันนี่ก็เปลี่ยนแล้วแบบนี้นะ รู้สึกว่า ปีที่แล้วไม่ได้พูดอย่างนี้เลยไหนว่าไม่ชอบมะเขือเทศมันเปลี่ยนได้หมดพี่น้องคนเนาะ บ่แม่นหุ่นยนต์ แซ่บเลยล่ะ เค็มแต่ดี อืม หนึ่งข้าวไว้จับอีกได้ ตุงตุง ไอเห็นอยู่สวีเดนเนาะ บางเขตเพิ่งออก สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย